สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ จะเป็นการดูดวงในปีนักษัตรของปีชวดนะคะ จะเป็นปีไทยเนาะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ ขอให้คนที่เข้ามารับชมในวิดีโอนี้นะคะ ดึงดูดพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ ฝากติดตามในเพจ Facebook นะคะ nimsawan ศูนย์สาม แล้วก็ใน YouTube nimsawan ศูนย์สาม นะคะ แล้วก็ใน TikTok ชื่อเดียวกันเลยค่ะ nimsawan ศูนย์สาม เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอนะ วันนี้จะมาดูในการดูดวงพื้นฐานโดยรวมทั่วไปไพ่ของหมออาจจะตรงหรือไม่ตรงกับท่านก็ได้เนาะ สิ่งที่หมอบอกเพราะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะในการดูนะ ขอให้อธิษฐานจิตทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะสำหรับคนที่เกิดปีชวดนะอ่าเราจะมาดูในด้านสุขภาพนะคะ ด้านการงานนะคะ ด้านชีวิตคู่ครอบครัวคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนโสดสนิทนะคะ ว่าจะไปในมุมมองไหนและมีโชคลาภหรือเปล่านะคะ จะมีโชคลาภในด้านใดบ้างเนาะสิ่งที่หมอบอกด้านการเงินค่ะ ขอหมออธิษฐานจิตสับไพ่สักครู่เนาะขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกเนาะ ในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านโดยตรงในด้านของอ่าสายงานการค้าขายเจรจาพูดคุย <coughs> ขอโทษค่ะ ด้านเจรจาพูดคุยการค้าขายสื่อสารเนี่ยเดือนนี้ค่อนข้างไปได้ราบรื่น มีสิ่งที่ดีนะคะ มีกำลังใจที่ดี เป็นพลังงานด้านบวกแล้วได้เงินเพิ่มขึ้น เราก็จะมีกระจิตกระใจในการทำงานมากขึ้น <coughs> ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้าน พดุงความยุติธรรมนะคะ ไม่เป็นจะเป็นศาลนะคะ ทนายความนะคะ คดีความต่างๆที่หมอบอกหรือเป็นได้ทหารตำรวจข้าราชการทุกประเภทเลยในไพ่ใบนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับความยุติธรรม สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ย อย่าใจร้อนอารมณ์ร้อนหรือผีผาม อย่าพูดอะไรในสิ่งที่ไม่สมควรพูดบางครั้งเราต้องเก็บความรู้สึกไว้บ้างในไพ่ขึ้นมาพูดหมดทุกอย่างก็ไม่ได้ บางทีเราพูดดี เราพูดในสิ่งที่ถูกต้องบางคนเขาอาจจะมองว่าไม่ดีก็ได้ในด้านสายงานนะคะ อาจจะมีเพื่อนหรือคนสนิทรอบข้างอิจฉาริษยาได้ในไพ่นะคะ สิ่งที่หมอบอกนะอ่ะมาดู ในด้านของชีวิตคู่ครอบครัวในไพ่ขึ้นมาช่วงนี้คิดอยากทำอะไรทำเลย ในด้านครอบครัวมันเติมความรักความสบายใจความสุขใจให้กันนะคะ ใครที่หวังอยากจะมีบุตรมีธิดามีโอกาสมีสูงนะคะ ในไพ่เนาะขึ้นมาในเดือนนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จหรือตั้งท้องตั้งครรภ์ได้นะคะ สิ่งที่หมอบอก แต่ทำอะไรอย่าผีผามมือใจร้อน อย่าเขาเรียกอะไรนะ ใช้เงินมือเติบในไพ่ขึ้นมาอาจจะหาได้เก็บหอมรอมริบได้บางทีมีเหตุจำเป็นจะต้องใช้จริงๆ เราใช้ในเหตุและผลที่สำคัญเนาะที่หมอบอกค่ะ มาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีคนเข้ามาจีบนะคะหรือว่าทาบทามขอความรู้สึกความเห็นใจ แต่ในไพ่ขึ้นมาเรารู้สึกเจ็บปวดกับอดีตในความรักมา เรารู้สึกยังไม่แน่ใจ ยังอยู่สวยๆนิ่งๆค่ะในไพ่เป็นคนที่แต่งตัวดีดูสวยดูหล่อเป็นบุคลิกดี คือมาดดีในไพ่ขึ้นมา คือนั่งรออยู่สวยๆชิวๆเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาจีบนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะทำอะไรใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนหรือใจร้อน คนที่เข้ามาจีบคุณอาจจะเกิดในปีกุลก็ได้นะคะ ที่หมอบอกปีกุลนะคะ หรือว่าราศี ตุลก็ได้ที่หมอบอกนะคะ ราศีตุลเนาะหรืออาจจะเป็นคนวันอาทิตย์ก็ได้นะคะอ่าอาทิตย์จันทร์ ได้สิ่งที่หมอบอกอาทิตย์จันทร์ละกาที่จะเป็นคู่ของคุณนะคะ ในไพ่ขึ้นมาเนาะ <coughs> ขอโทษค่ะมาดูในด้านของคนที่โสด สนิทนะ ในด้านคนที่โสดสนิทนะคะ มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ในไพ่อาจจะเกิดขึ้นภายในสองเดือนนี้นะคะ หรือในไม่ช้านี้เนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะอ่าอยู่ตัวเองอยู่นิ่งๆสวยๆก็จะมีคนเข้ามาหาหรือทาบทามขอความรู้สึกความเห็นใจ ในไพ่ใบนี้คุณรู้สึกว่ารักสวยรักงามดูดีดูสวยดูหล่อมากขึ้น ค่อนข้างจะโฟกัสในเรื่องการงานการเงินเป็นหลัก พูดง่ายๆว่าชอบซื้อของใหญ่ในเดือนนี้อยากได้อะไรของที่มันมีค่านะคะ กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าหรือเป็นทอง เป็นทองเป็นอ่าอ่าเขาเรียกอะไรนะเป็นของทรัพย์สินที่มีค่าหรือเป็นที่ดินก็ได้นะคะถ้ารู้จักเก็บหอมรอมริบคุณมีโอกาสได้ในสิ่งที่หมอบอกนะสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะ อยู่นิ่งๆสวยๆเดี๋ยวคู่เราจะเข้ามาเองในไพ่ขึ้นมานะคะ อยู่ประมาณสองเดือนที่หมอบอกมีโอกาสหรือบางคนเจอแล้ว แต่ยังรู้สึกไม่ถูกใจก็ได้ค่ะ ค่อยๆดูกันไปก่อนนะคะทำอะไรไม่ต้องรีบร้อนหรือผีผามเนาะอ่ามาดูในด้านของ สุขภาพร่างกายนะคะ ระวังนะเกี่ยวกับข้อนิ้วกระดูกสันหลังนะคะ การปวดเมื่อยเนื้อตัวนะคะ ของร้อนนะมึนเมาทุกชนิดหมอก็ต้องระวังเมาไม่ขับนะคะ เตือนไว้นิดนึงด้านสุขภาพอุบัติเหตุนะคะ สิ่งที่เตือนเนาะตามที่หมอบอกเลยค่ะในด้านสุขภาพระวัง สวดมนต์ไหว้พระทำบุญถวายแสงเทียนแสงแสงสว่างให้กับชีวิตเติมน้ำมันตะเกียงนะคะผ้าห่อศพรองศพทำได้เลยหรือปล่อยสัตว์สิ่งมีชีวิตนะคะเนาะที่หมอบอกปลาก็ได้ค่ะ จะเป็นเต่าเป็นอะไรได้หมดเลย หรือเราซื้อมาปล่อยอะไรอย่างเงี้ยได้หมดไก่ก็ได้นะคะ ที่หมอบอกเนาะไก่หมูอ่าเขาเรียกอะไรนะ โคกระบือได้หมดเลยทุกชนิดไถ่ชีวิตนะคะ ทุกอย่างจะได้ราบรื่นโชคลาภจะได้เข้ามาตามที่หมอบอกด้วยนะคะหมั่นปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระตามที่หมอบอกโชคลาภจะได้มาจากการเดินทาง ถ้าคุณเดินทางนะคะไปทางทิศตะวันออกนะ ที่หมอบอกจะมีโชคมีลาภซื้อติดไว้นะคะ ตามข้างทางตามวัดวาอารามสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะได้สิ่งที่คุณมุ่งหวังหรือประสบความสำเร็จมากขึ้นนะ ขอให้คุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมปรารถนาทุกประการนะคะหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินขอให้พบเจอคู่ที่ใช่สินเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายนะขอให้สมปรารถนาทุกประการมีความสุขนะคะทุกคืนวันนะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะหมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ